ก่อนจะลาคุณผู้ฟังมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าที่บ้านก็มีคนเป็นนะคะ แล้วก็หายแล้วสำหรับโควิดเพิ่งหายตัวเองก็เลยไปบูสต์มาใช่ไหมคะ ก็ ถามว่ากลัวกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นจากวัคซีนจังเลย เอาจริงๆไม่มีใครตอบอะไรได้เลยคุณผู้ฟัง ก็วัคซีนบางคนก็วันสองวันแรกก็อาจจะมีอาการไม่สบายก็เตรียมยาเอาไว้ ก็คือยาแก้ไข้ยาลดไข้อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็อย่าไประแวงมัน ค่อยดูสังเกตตามอาการ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ข้ามไม่ได้ค่ะคุณผู้ฟังก็คือไข้เลือดออกนะคะ นั่งอ่านดูแล้วเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีผู้ป่วยสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ถือว่ามากกว่าปีที่แล้ว ห้าจุดสี่ เท่า เพราะปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ราวๆ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน เยอะแบบตัวเลขแบบผิดกันเลยนะคะ แล้วมีคนเสียชีวิตแล้วถึง สิบสาม คน ห้า จังหวัดที่พบมากที่สุด ถ้าคุณจะไปเที่ยวก็ระวังนิดนึงก็แล้วกัน น่าน ตราด ชุมพร จันทบุรี และตาก แต่ถามว่าจังหวัดอื่นต้องระวังไหม มันก็คงต้องระวังทั้งหมดนะคะ ก็คือเพราะว่ายุงลายมันเกิดได้จากน้ำที่ขังอยู่ตามนู่นนี่นั่น แล้วเขาบอกว่าวัดเนี่ยเป็นที่ที่พบลูกน้ำสูงสุด นะคะ รองลงมาจะเป็นโรงเรียนสถานที่ราชการ แล้วก็โรงงานก็จะพบเป็นลำดับถัดมา ถามว่าถ้าป่วยเขาไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองนะคะคุณผู้ฟัง เขาบอกอยากให้ไปพบแพทย์ให้วินิจฉัยและรักษาที่ถูก เพราะว่าถ้าซื้อทานเองโดยเฉพาะยาในกลุ่ม เอ็นเซด พวกไอบูโปรเฟนหรือแอสไพรินรวมไปถึงยาชุดเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารได้ง่าย และจะยิ่งยากต่อการรักษาทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีแต่โควิด เราไม่ได้มีแค่แบบสิ่งที่เราคุ้นชินในช่วง สองสาม ปีนี้ สิ่งที่มันอยู่กับเรามาตั้งนานมันยังคงอยู่นะคะ ไข้เลือดออกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้น พยายามอย่าให้ที่บ้านมีแหล่งกำเนิดยุงได้นะคะ คุณผู้ฟังนะ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ใช้เวลาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ของคุณตามที่คุณได้เลือก พักกายก็ดี พักใจก็ยิ่งดีด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันวันจันทร์ดูแลตัวเองเยอะๆ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ